เคยไหมคะ เวลาที่อยู่ๆใจมันก็เผลอหวนกลับไปคิดถึงใครบางคน ทั้งที่รู้ดีว่าเราควรจะก้าวต่อไปแล้ว แต่ความคิดถึงมันก็เหมือนสายลมที่พัดกลับมาโดยไม่เคยขออนุญาตเราเลย อยู่ดีๆ ก็โผล่เข้ามาในหัวใจทำให้เราอยากเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา กดเข้าไปในช่องแชทเดิมๆ แล้วพิมพ์คำง่ายๆ แค่คำว่า คิดถึง หรือเป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งที่ยากที่สุดกลับไม่ใช่การพิมพ์นะคะ สิ่งที่ยากที่สุดคือการห้ามตัวเองไม่ให้กดส่ง หลายครั้งเราบอกตัวเองว่า อย่าทักเลย มันไม่ควรแล้ว แต่หัวใจก็ดื้อร้องไห้เงียบๆอยู่ข้างใน ราวกับจะขอร้องให้เราทำอะไรสักอย่าง เพื่อคลายความอึดอัดของความคิดถึงนั้นออกมา เพราะจริงๆ แล้วการคิดถึงมันไม่ผิดเลยค่ะ มันคือการยอมรับว่าใครบางคนเคยมีความหมายต่อชีวิตเราอย่างมาก เขาอาจเคยเป็นคนที่เราโทรหาก่อนนอนทุกคืน เป็นคนที่คอยส่งข้อความถึงบ้านแล้ว หรือเป็นคนที่เรานึกถึงเสมอเวลาเจออะไรดีๆ ในชีวิต พอวันหนึ่งเราต้องห้ามตัวเองไม่ให้ติดต่อเขาอีกต่อไป มันก็เหมือนเราถูกตัดขาดจากความเคยชินที่เคยอบอุ่นหัวใจที่สุด บางคนเลือกจะกดทักไป เพื่อระบายความคิดถึงนั้น แต่สิ่งที่เจอกลับไม่ใช่การโอบกอดเหมือนเดิม บางครั้งมันคือความเงียบ บางครั้งคือคำตอบสั้นๆ ที่บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราแล้ว หรือบางครั้งเขาอาจมีใครใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำ แล้วเราล่ะ จะทำยังไงกับความรู้สึกที่ยังคงเอ่อล้นอยู่ในใจ แต่กลับถูกบังคับให้เก็บมันไว้เฉยๆ นี่คือโจทย์ที่โหดร้ายที่สุดสำหรับใครก็ตาม ที่กำลังอยู่ในช่วงคิดถึง แต่ห้ามทัก ใน podcast แชร์ไว้ในใจตอนนี้ พี่จ๋าอยากจะชวนทุกคนมานั่งคุย นั่งฟังเหมือนเพื่อนสนิทเล่าเรื่องหัวใจให้ฟังค่ะ พี่จะค่อยๆ พาไปสำรวจว่าทำไมเราถึงยังคิดถึงทำไมการไม่ทักถึงเป็นเรื่องยาก แล้วเราจะหายใจอยู่ต่อไปอย่างไร โดยไม่ปล่อยให้ความคิดถึงนั้น กัดกินใจเรามากเกินไป การเดินทางครั้งนี้อาจไม่ได้สั้นและง่าย แต่พี่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า การเลือกไม่ทัก บางครั้งมันไม่ได้หมายความว่าเราหมดรักหรือใจร้าย แต่บางทีมันคือการแสดงออกของความเข้มแข็งที่สุด ที่เรากำลังปกป้องหัวใจของตัวเองเอาไว้ค่ะ คืนก่อนหน้าวันที่ตัดสินใจ แอนนั่งอยู่ตรงปลายเตียง ห้องไฟเหลืองนวลๆจากโคมตั้งพื้น สะท้อนกับผ้าปูเตียงสีเทาอ่อน กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เขาเคยเลือกยังติดอยู่ปลายจมูกค่ะ โทรศัพท์วางตะแคงอยู่ข้างหมอน จอขึ้นแจ้งเตือน ความทรงจำของคุณเมื่อ1 ปีที่แล้ว เป็นรูปสองคนยืนขำอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ แค่นั้นเองหัวใจของแอนก็สะดุด แล้วฝ่ามือก็ลื่นไถลไปเปิดแชทเดิมโดยไม่ทันคิดค่ะ คิดถึงนะ นอนหรือยัง เธอพิมพ์แค่นั้น แล้วนิ้วก็ลอยค้างอยู่เหนือปุ่มส่ง เหมือนเวลาถ่ายรูปที่กลั้นหายใจก่อนกดชัตเตอร์ นานพอจะเจ็บ แต่ไม่นานพอจะชินค่ะ สุดท้ายเธอลบทั้งประโยค เหลือเพียงจอว่างๆ แล้ววางเครื่องลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วกระซิบกับตัวเอง พอแล้ว พรุ่งนี้เริ่มใหม่ค่ะ วันที่หนึ่ง ตั้งกฎเล็กๆ ให้ใจที่สั่น เช้าวันต่อมาแอนตื่นเร็วกว่าปกติ เธอหยิบกระดาษโพสต์อิทสีเหลือง เขียนสามบรรทัดสั้นๆ แล้วแปะไว้บนกระจกหน้าตู้เสื้อผ้า วันนี้ไม่ทัก ถ้าคิดถึง ให้เขียน ไม่ให้ส่ง โทรหาพลอยก่อนกดอะไรทุกครั้ง พลอยคือเพื่อนสนิทที่รู้ทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่แอนร้องไห้จนหมดแรง พลอยไม่ได้พูดคมอะไรยิ่งใหญ่ แค่บอกว่าถ้ามันพังอีกโทรหานะ เดี๋ยวฉันฟัง แล้วก็ทิ้งประโยคสั้นๆว่า เก่งไม่ต้องแต่โทรได้ค่ะ แอนเริ่มด้วยการจัดห้อง หยิบกล่องรองเท้าว่างๆ มาวางบนโต๊ะ ติดกระดาษว่าขวดโหลความคิดถึง ทุกครั้งที่อยากทัก เธอจะเขียนความรู้สึกใส่กระดาษพับเล็กๆ หย่อนลงไปแทนการส่งเมสเซจค่ะ วิธีง่ายๆ แบบนี้ทำให้มือได้ทำอะไรสักอย่าง ใจได้ระบาย แต่โลกใบนอกไม่สะเทือนค่ะ ก่อนออกจากห้อง เธอทำอีกหนึ่งอย่าง เลื่อนชื่อเขาออกจากรายการแชทปักหมุด ปิดการแจ้งเตือน แล้วย้ายรูปถ่ายร่วมกันไปไว้ในโฟลเดอร์ เก็บไว้ทีหลัง เสียงติ๊งติ๊งที่เคยทำให้หัวใจเต้นแรง เงียบลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนค่ะ วันที่ 4 วิกฤตตอนเย็น มือจะกดส่งอยู่แล้ว เลิกสอนเย็นวันเสาร์ ฝุ่นพรำบางหน้าโรงเรียน เด็กๆวิ่งหัวเราะผ่านไปพร้อมกลิ่นดินเปียกฝน แอนรู้สึกเหงาเฉียบพลันค่ะ เธอเปิดแชทเดิม ภาพไอคอนวงกลมเล็กๆ ของเขายังอยู่ที่เดิม เหมือนประตูที่คุ้นเคย เธอพิมพ์ยาวมาก ถามสารทุกข์สุขดิบ เล่าเรื่องนักเรียนคนหนึ่งที่วาดรูปได้สวยจนน่าทึ่ง แล้วปิดท้ายว่า คิดถึงนะ ดูแลตัวเองนะ นิ้วโป้งวางอยู่บนปุ่มส่งพอดี แต่อีกมือนึงคว้าโทรศัพท์อีกเครื่อง เครื่องที่มีเบอร์พลอย แล้วกดโทร ฉันทนไม่ไหวแล้วพลอย ฉันจะส่งแล้วนะ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆ ส่งมาหาฉันแทนได้ไหม เดี๋ยวฉันอ่านให้หมดเลย น้ำเสียงเรียบๆนั้นราวกับยื่นมือออกมารับความคิดถึงที่หนักอึ้ง แอนค่อยๆ กดคัดลอกข้อความทั้งหมด ส่งให้เพื่อน แล้วลบในแชทเขาจนเกลี้ยง ฝนยังตกเหมือนเดิม แต่ใจเธอเบาขึ้นนิดนึง นิดเดียวก็ยังดีค่ะ คืนนั้น แอนหยิบกระดาษเล็กๆ เขียนว่า ผ่านเย็นวันเสาร์มาได้แล้วนะ แล้วหย่อนลงขวดโหลความคิดถึงใบเดิม รอยยิ้มเล็กๆ แวบขึ้นตรงมุมปาก เหมือนเด็กที่ขีดเครื่องหมายถูกตัวแรกในสมุดติดตามค่ะ วันที่ 9 หลุมพรางโลกออนไลน์ วันอาทิตย์บ่าย แอนนั่งเลื่อนฟีดในมือถือ เหมือนทุกคนกำลังไปต่อ เธอเห็นโพสต์ในเพจร้านกาแฟที่เคยไปด้วยกัน มีรูปมุมเดิม โต๊ะไม้ริมว่านหน้าต่าง กระถางยางอินเดียใบเงา แต่คนในภาพไม่ใช่เธอค่ะ ใต้รูปติด #CozySundaySomeoneSpecial หัวใจของแอนเหมือนหล่นจากบันไดหลายขั้น เธอสูดหายใจแรงจนเจ็บซี่โครง น้ำตาไหลทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาไปที่เดิมกับใครสักคน ความคิดพุ่งไวเหมือนรถไฟค่ะ เธอโทรหาพลอยอีกครั้ง ฉันทนไม่ไหวแล้ว พลอยฉันจะทักแล้วนะ พลอยยังคงเป็นพลอย ถ้าคำตอบทำให้เธอเจ็บกว่านี้ล่ะ มันช่วยให้เธอก้าวต่อได้จริงไหม ถ้าไม่เก็บแรงไว้กับฉันก่อน แอนค่อยๆ กดคัดลอกข้อความทั้งหมด ส่งให้เพื่อนแล้วลบในแชทเขาจนเกลี้ยงค่ะ ฝนยังตกเหมือนเดิม แต่ใจเธอเบาขึ้นนิดนึง นิดเดียวก็ยังดีค่ะ คืนนั้นแอนหยิบกระดาษเล็กเขียนว่า ผ่านเย็นวันศุกร์มาได้แล้วนะ แล้วหย่อนลงขวดโหลความคิดถึงใบเดิม รอยยิ้มเล็กๆ แวบขึ้นตรงมุมปาก เหมือนเด็กที่ขีดเครื่องหมายถูกตัวแรกในสมุดติดตามค่ะ วันที่ 12 เกือบพัง แต่ไม่พัง หลังเลิกสอนมีข้อความเข้าจากหมายเลขที่ไม่ได้บันทึก สบายดีไหม แค่นี้จริงๆ ค่ะ หัวใจแอนกระโดดขึ้นมาที่คอ เธอเดาเอานะคะว่าเป็นเขาเพราะแบบรูปภาษานั้นคุ้นเกินไป เธอก้าวไวเข้าห้องน้ำครู ล็อกประตู พิงกำแพงเย็นๆ ปล่อยให้ร่างกายสั่นไปสักพัก ก่อนตัดสินใจโทรหาพลอย แต่คราวนี้พลอยไม่รับสายทันที แอนเลยเปิดโหมดเครื่องบิน วางโทรศัพท์ลงบนขอบอ่างล้างมือ เงยหน้า มองตัวเองในกระจก ดวงตาบวมแดง แต่ยังมีประกายเดื้อเงียบๆอยู่ข้างใน เราไม่ได้หนี เรากำลังพักการตัดสินใจต่างหาก เธอบอกตัวเองแบบนั้น เสียงในหัวอ่อนโยนกว่าที่เคยค่ะ พอกลับถึงโต๊ะ เธอเขียนสั้นใส่กระดาษแล้วหย่อนลงขวดโหล เชื่อฉันก่อน คืนนั้นพลอยโทรกลับพร้อมเสียงขอโทษ แอนหัวเราะทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรเลย วันนี้ฉันเลือกฉันได้เองครั้งหนึ่งแล้ว ประโยคนี้ทำให้ทั้งสองเงียบไปพักยาวนานค่ะ เหมือนกำลังรับรู้ว่าอะไรบางอย่างเล็กๆ ได้เปลี่ยนไปจริงๆ วันที่ 18 ช่องว่างเริ่มทำงาน แอนเริ่มเห็นว่าตัวเองหายใจได้ยาวขึ้น เดินช้าลง และมองเห็นรายละเอียดรอบตัวมากขึ้นค่ะ ตอนเช้าเธอเปลี่ยนเส้นทางไปโรงเรียน แทนที่จะผ่านร้านกาแฟเดิม เธอเลือกถนนที่มีต้นลีลาวดีเรียงเป็นแถว กลีบขาวตกเต็มเท้าฟ้าจนเหมือนปูพรมอย่างตั้งใจ เธอหยุดยืนอยู่ใต้ต้นหนึ่ง สูดกลิ่นหอมจางๆ แล้วถ่ายรูปเก็บไว้ รูปนี้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่ภาพกลับไม่เหงาอย่างที่คิดค่ะ
ในชั่วโมงศิลปะ แอนให้เด็กๆวาด สถานที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย เธอเดินดูทีละโต๊ะ ได้ยินประโยคเล็กๆ จากเด็กตัวจิ๋วคนหนึ่ง ครูคะ หนูวาดห้องนอน หน้าต่างเปิดไว้ให้ลมเข้าจะได้ไม่อึดอัด แอนยิ้มน้อยๆ รู้สึกเหมือนได้บทเรียนของตัวเองค่ะ เราก็ต้องเปิดหน้าต่างให้ลมเข้าเหมือนกันนี่นา เปิดช่องว่างเล็กๆ ให้ความจริงค่อยๆ พัดเข้ามา ไม่ใช่พายุของอดีตค่ะ เย็นนั้นเธอกลับห้อง พับผ้าห่มเรียบๆเปลี่ยนปลอกหมอนใหม่ ทำความสะอาดโต๊ะ แล้วย้ายขวดโหลความคิดถึงไปไว้ตรงขอบหน้าต่าง ให้แสงแดดบ่ายอุ่นๆส่องโดน ข้างๆนี้เธอวางดอกลีลาวดีที่เก็บมาหนึ่งดอกในแก้วน้ำใส ราวกับประกาศกับตัวเองว่า ที่นี่ปลอดภัยแล้วค่ะ วันที่ 23 ความจริงที่กล้ารับฟัง เพื่อนร่วมงานหลุดปากเล่าเบาๆว่า เห็นเขาไปกินข้าวกับผู้หญิงคนหนึ่งแถวอารี ดูโอเคดีนะ แอนฟังแล้วใจสะท้าน แต่ไม่ใช่คลื่นใหญ่ที่พัดเธอล้มทั้งยืนเหมือนก่อน เธอยิ้มจางๆ แล้วตอบว่า ขอให้เขาไปได้ดี เสียงตัวเองแปลกหูไปนิดนึง แต่ก็ไม่ฝืนจนเกินจริงค่ะ ค่ำคืนนั้นเธอเปิดโหมดเงียบ หยิบสมุดบันทึกเล่มสีน้ำเงินขึ้นมา เขียนหัวข้อว่า ความจริง3ข้อที่ฉันยอมรับ 1. เราไม่ได้เป็นของกันและกันแล้ว 2. ฉันคิดถึงได้ แต่ไม่ต้องทำอะไรกับมันทุกครั้ง 3. ฉันมีชีวิตของฉันจริงๆ แม้ไม่มีเขา เธอเขียนจนครบแล้วปิดสมุด รู้สึกชัดเจนขึ้นเหมือน
เช็ดกระจกฝ้าด้วยผ้าแห้งค่ะ ภาพตัวเองคมชัด ไม่ใช่ภาพเราสองคนอีกต่อไป วันที่ 27 จุดเล็กๆ ของความภาคภูมิใจ แอนเริ่มวิ่งตอนเช้ารอบสวนสาธารณะเล็กๆ ข้างคอนโด เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นยางนุ่มๆ เป็นจังหวะเท่าๆกัน เหงื่อออกพอให้รู้สึกมีชีวิตชีวา ถ้าเปิดเพลงที่เคยตั้ง playlist ว่าเรา แล้วกดแก้ชื่อเป็นฉันค่ะ รายละเอียดเล็กน้อย แต่พอเพลงแรกขึ้น เธอยิ้มโดยไม่ต้องคิดเลย หลังวิ่ง เธอแวะร้านโจ๊กเจ้าเก่า เจ้าของร้านถามเหมือนทุกครั้ง เอาเหมือนเดิมไหมลูก แอนหัวเราะแล้วตอบ วันนี้เพิ่มไข่ลวกอีกฟองค่ะ เสียงตัวเองสดใสดีจัง เหมือนใครสักคนที่กำลังเล่นสนุกกับพื้นที่ของตัวเองอย่างตั้งใจค่ะ พอกลับถึงห้อง เธอเปิดโหลความคิดถึง เทกระดาษโน้ตออกมาเกลื่อนโต๊ะ แต่ละใบคือวันหนึ่งที่เธอไม่กดส่ง มีทั้งลายมือสั่นๆ จากวันที่ร้องไห้หนัก และลายมือเรียบมั่นคง จากวันที่ใจนิ่งขึ้น เธอเอามาจัดเรียงตามวัน แล้วผูกด้วยเชือกเล็กๆ เหมือนทำสมุดบันทึกเล่มใหม่ ชื่อว่า เราผ่านมาแล้วค่ะ วันที่ 30 ไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นตอนเริ่ม ครบ1 เดือน แอนนั่งที่โต๊ะไม้ริมหน้าต่างเดิม แก้วโกโก้อุ่นวางอยู่ตรงหน้า แสงสายลอดผ้าม่านเข้ามาพอดี เธอเปิดโน้ตในโทรศัพท์ พิมพ์ประโยคหนึ่งแล้วอ่านทวนช้าๆ ฉันยังคิดถึง แต่วันนี้ฉันไม่ต้องทัก เพื่อจะรักตัวเองให้ชัดขึ้นค่ะ เธอไม่ได้ฉลองด้วยการโพสต์สตอรี่ ไม่ได้โทรบอกเขาหรือใครๆ แต่เดินไปที่กระจกหน้าตู้เสื้อผ้า ลอกโพสต์อิทใบเก่าออก แล้วเขียนใบใหม่แทนที่ ข้อความยังคล้ายเดิม แต่เปลี่ยนประโยคสุดท้าย วันนี้ไม่ทัก ถ้าคิดถึง ให้เขียน ไม่ให้ส่ง ถ้าหนัก โทรหาคนที่เรารัก ถ้าดีขึ้น พาใจออกไปเห็นโลก เธอยิ้มให้ตัวเองในกระจก คนคนเดิม แต่แววตาไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ สิ่งที่เรื่องของแอนกระซิบกับเรา บางทีเราคิดว่าการไม่ทัก คือการทรมานตัวเอง แต่ที่จริงมันคือการเปิดพื้นที่ให้ความจริงทำงานค่ะ ความจริงว่าเราทั้งคู่ต้องเติบโตต่อไป ความจริงว่าเราควบคุมหัวใจคนอื่นไม่ได้ แต่เราดูแลหัวใจตัวเองได้ทุกวัน ความจริงว่าความคิดถึงไม่ใช่คำสั่ง มันเป็นเพียงคลื่นที่ซัดมาแล้วก็ซา ถ้าเรายืนให้มั่นพอ เราจะไม่ถูกพาออกทะเลง่ายๆค่ะ เรื่องของแอนอาจไม่ได้หวือหวา ไม่มีฉากกลับมาคืนดี ไม่มีสารพัดหักมุมเหมือนในหนัง แต่มีอย่างหนึ่งที่จับต้องได้ 30 วันที่ไม่กดส่ง คือคำตอบที่เธอตอบตัวเองทุกวันว่า ฉันเลือกฉันก่อน โดยไม่ต้องทำร้ายใคร ไม่ต้องฉีกความทรงจำทิ้ง แค่จัดวางมันใหม่ให้อยู่ในที่ที่พอดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงคิดถึงแต่ห้ามทัก พี่อยากให้ลองหยิบวิธีเล็กๆของแอนไปใช้ โพสต์อิท3บรรทัด โหลความคิดถึง โทรหาเพื่อนหนึ่งคนก่อนกดอะไร มันอาจดูเล็กนิดเดียว แต่เล็กพอที่มือทำได้จริง และพอทำซ้ำ มือจะจำ ใจจะจำ แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองตัวเองในกระจก พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ฝืนเหมือนเดิมค่ะ เวลาที่เราคิดถึงใครสักคน โดยเฉพาะคนที่เคยสำคัญกับเรา หัวใจมันมักจะส่งสัญญาณแปลกๆออกมาเสมอค่ะ มือก็จะเผลอไปกดเปิดแชทเก่าๆ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าไม่ควรทำ ความรู้สึกนี้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือไม่มีเหตุผล แต่เพราะสมองและหัวใจของเรายังจำความเคยชินได้ดีเกินไป ลองคิดดูนะคะ เมื่อก่อนเราเคยเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันให้เขาฟังทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหน เช่นวันนี้กินข้าวร้านไหน รถติดแค่ไหน หรือแม้กระทั่งเรื่องไม่สำคัญเลย แต่เราก็ส่งให้เขาอ่านอยู่ดี ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นแบบนั้น มันได้สร้างร่องรอยเอาไว้ในหัวใจเรา พอวันหนึ่งเราต้องห้ามใจไม่ให้ทัก มันก็เหมือนเราไปหักพฤติกรรมที่ทำมานาน สมองเลยยังส่งสัญญาณซ้ำๆว่า ทักสิ ทักสิ อีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราได้คุยกับเขา เราเคยมีความสุขมาก เคยยิ้มได้เพียงเพราะเขาส่งข้อความกลับมาแค่คำว่า โอเค หรือ ฝันดี ความสุขเล็กๆ แบบนั้นสมองเราจำเอาไว้ว่า ถ้าทักไปจะได้ความสุขกลับมา พอวันนี้ไม่มีแล้ว สมองก็ยังโหยหาความสุขเดิมๆ อยากให้เราทำเหมือนเดิม เพื่อจะได้รางวัลแบบที่เคยได้ นอกจากนี้สิ่งรอบตัวก็ยังคอยตอกย้ำให้เราอยากทักเขาอยู่เรื่อยๆ เพลงที่เคยฟังด้วยกัน ร้านกาแฟที่เคยนั่งคู่กัน หรือแม้กระทั่งกลิ่นน้ำหอมที่คล้ายกันกับของเขา สิ่งเล็กๆ เหล่านี้มันเหมือนปุ่มกดค่ะ กดทีไรใจก็สั่นคิดถึงก็แล่นเข้ามาทันที แล้วเราก็อยากเปิดแชทส่งข้อความไปหาทันทีเหมือนกัน ที่สำคัญไปกว่านั้น หลายครั้งความสัมพันธ์ของเรามักจะจบลงแบบค้างคา ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ไม่ได้ปิดฉากอย่างสมบูรณ์ พอมีเรื่องค้างใจอยู่ เราก็ยิ่งอยากทักไป เพื่อหาคำตอบ เพื่อหาทางออก แต่ในความเป็นจริง การทักไปก็มักจะไม่ได้ทำให้เราสบายใจขึ้น กลับทำให้เจ็บมากกว่าเดิม ทั้งหมดนี้จึงทำให้เวลาที่เราคิดถึงใครสักคน เรามักจะอยากทักไปโดยอัตโนมัติค่ะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตามเสมอไป เพราะการเลือกที่จะไม่ทักก็คือการฝึกสมองและหัวใจของเราใหม่ ให้เรียนรู้ว่า ความสุขของเราไม่ได้อยู่ที่การตอบกลับของใครอีกต่อไป แต่อยู่ที่การที่เราเลือกดูแลตัวเอง ดังนั้นถ้าวันไหนคิดถึงมากๆ จนใจมันดิ้นอยากกดส่ง ลองหยุดหายใจลึกๆสัก3ครั้ง บอกตัวเองเบาๆว่า คิดถึง ไม่ใช่คำสั่ง แล้วหันไปทำอะไรเล็กๆ เพื่อตัวเองแทน เช่น เขียนข้อความนั้นลงในสมุดโดยไม่ต้องส่ง โทรหาเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจ หรือออกไปเดินเล่นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ วิธีเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ใจมันดิ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ การคิดถึงใครสักคนไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่การไม่ทักต่างหากที่เป็นการปกป้องหัวใจของเราไม่ให้เจ็บไปมากกว่าเดิม และทุกครั้งที่เราฝึกได้สำเร็จ แปลว่าเรากำลังสร้างพลังใจใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง ทีละนิด ทีละน้อย อย่างที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
เวลาที่เราคิดถึงใครสักคนแล้วอยากทักไป แต่ในใจลึกๆรู้ว่าไม่ควรทำ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การยอมรับว่าคิดถึง แต่คือการควบคุมไม่ให้มือเรากดส่งไปจริงๆ วันนี้พี่จ๋าจะชวนทุกคนมาลอง 5 วิธี ที่จะช่วยห้ามใจเราได้ทีละก้าวนะคะ วิธีที่ 1 เขียนแต่ไม่ส่ง เวลาความคิดถึงมันล้นจนแทบระเบิด อย่าพยายามเก็บมันเงียบๆเอาไว้ เพราะมันจะยิ่งแน่นอนค่ะ ให้เราเปิดสมุดโน้ตหรือแอปในมือถือ เขียนทุกอย่างที่อยากบอกเขาออกมาเลยค่ะ จะบอกว่าคิดถึง จะเล่าเรื่องตลก จะระบายความเหงา ก็เขียนไปให้หมด แต่แทนที่จะกดส่ง ให้เก็บไว้ในกล่องความคิดถึงของเราเอง ข้อความเหล่านี้จะกลายเป็นบันทึกว่า วันนั้นหัวใจเราเข้มแข็งพอที่จะไม่กดส่งจริงๆค่ะ วิธีที่ 2 ปิดการแจ้งเตือน ลบสิ่งกระตุ้น เสียงติ้งแจ้งเตือน เสียงข้อความเข้า หรือแม้แต่รูปโปรไฟล์ของเขา ทั้งหมดนี้เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ใจเราสั่นทันที
วิธีง่ายๆที่ช่วยได้คือ ปิดการแจ้งเตือน ย้ายชื่อเขาออกจากการปักหมุด หรือถ้าหนักมาก ลบเบอร์ชั่วคราวก็ยังได้ค่ะ ยิ่งเราเห็นน้อยเท่าไหร่ ใจก็จะดิ้นน้อยลงเท่านั้น วิธีที่ 3 โทรหาเพื่อนยืนข้างแทน เลือกเพื่อนสนิทสักคนที่ไว้ใจได้ แล้วบอกเขาตรงๆเลยว่า ถ้าฉันจะเผลอทักเขา จะโทรหานายก่อนนะ เพื่อนคนนี้จะเป็นเหมือนสวิตช์ความปลอดภัย เวลาที่เราคิดถึงจนทนไม่ไหว เราก็โทรหาเพื่อนแทนการโทรหาเขา บางทีเราไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรหรอกค่ะ แค่ต้องการเสียงใครสักคนที่รับฟังเราในเวลานั้นพอแล้ว วิธีที่ 4 เบี่ยงพลังงานไปทำอย่างอื่น ความคิดถึงเป็นพลังงานก้อนใหญ่ค่ะ ถ้าเราไม่หาทางระบาย มันก็จะวนอยู่ในหัวจนเราทนไม่ไหว วิธีคือเอาพลังนั้นไปทำอย่างอื่นแทนค่ะ เช่นออกกำลังกายเบาๆ ทำอาหารที่อยากกิน อ่านหนังสือ หรือจัดห้องใหม่ การขยับร่างกายหรือเปลี่ยนบรรยากาศเล็กๆ จะช่วยดึงใจเราออกจากความคิดถึงได้ค่ะ วิธีที่ 5 เขียนเหตุผลที่ไม่ควรทักเก็บไว้ เวลาคิดถึงมากๆ เรามักจะลืมเหตุผลดีๆ ที่ทำให้เราตัดสินใจไม่ทักตั้งแต่แรก ดังนั้นให้เขียนเป็นลิสต์เก็บไว้เลยค่ะ เช่น ถ้าทักไปอาจไม่ได้คำตอบอย่างที่หวัง ถ้าทักไปอาจเจ็บมากกว่าเดิม ถ้าทักไปเราจะย้อนกลับไปติดอยู่ที่เดิมอีก พอใจมันจะเผลอ ให้หยิบลิสต์นี้ขึ้นมาอ่านซ้ำๆ มันจะช่วยเตือนสติเราก่อนจะกดส่งค่ะ การห้ามใจไม่ให้ทัก ไม่ใช่การปฏิเสธความรู้สึก แต่คือการเลือกดูแลตัวเองในระยะยาว ทุกครั้งที่เราผ่านมาได้ วันหนึ่งเราจะหันกลับมามองและภูมิใจว่า วันนั้นเราทำถูกแล้ว จำไว้นะคะ ความคิดถึงไม่ใช่คำสั่ง เรามีสิทธิ์เลือกจะทำหรือไม่ทำก็ได้ และทุกครั้งที่เราเลือกไม่ทัก เรากำลังให้โอกาสตัวเองได้เดินต่อไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งขึ้นค่ะ เรื่องของแอนสอนเราว่า การห้ามใจไม่ให้ทัก ไม่ได้แปลว่าเราต้องกดข่มความรู้สึก แต่คือการหาช่องทางใหม่ให้หัวใจได้ระบายออกอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการเขียน โทรหาเพื่อน ออกกำลังกาย หรือหางานอดิเรกใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ค่อยเติมพลังใจเรา จนวันหนึ่งเราจะหันกลับมามองตัวเองแล้วพูดได้ว่า ฉันทำได้แล้วนะ คิดถึงไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเลือกไม่ทัก คือการรักตัวเองมากขึ้นอีกนิดค่ะ สุดท้ายแล้วการคิดถึงใครสักคนแต่ห้ามทักไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มันเหมือนเรามีคำพูดเต็มหัวใจ แต่ต้องเก็บเงียบเอาไว้ เหมือนกำลังถือดอกไม้สวยๆไว้ในมือ แต่ไม่สามารถยื่นให้ใครได้
ความรู้สึกนี้ไม่ผิดหรอกค่ะ มันคือหลักฐานว่าเราเคยรัก และเคยมีใครบางคนที่สำคัญจริงๆ แต่ในขณะเดียวกัน การเลือกที่จะไม่ทัก ก็คือการบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันกำลังปกป้องหัวใจของฉันเอง เราไม่ได้ใจร้าย เราไม่หมดรัก เราแค่กำลังรักตัวเองมากพอที่จะไม่ย้อนกลับไปในที่ที่ทำให้เราเจ็บซ้ำๆ ทุกครั้งที่คุณห้ามใจได้ คุณกำลังสร้างกล้ามเนื้อใจเล็กๆ ให้แข็งแรงขึ้นทีละนิด วันแรกอาจจะสั่น วันต่อมาอาจจะยาก แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าวันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองตัวเองแล้วภูมิใจว่า ฉันทำได้แล้วนะ ความคิดถึงมันอาจจะยังอยู่ แต่มันจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นพลังใจ เป็นความอ่อนโยนที่เราเก็บไว้ให้ตัวเอง และอาจจะเผื่อแผ่ให้คนใหม่ที่เข้ามาในอนาคต คนที่พร้อมจะรักเราอย่างเต็มที่ โดยที่เราไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องห้ามใจไม่ให้ทักอีก คำคมส่งท้าย ความคิดถึงเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่การเลือกไม่ทัก คือบทเรียนของความเข้มแข็ง นี่แหละค่ะที่พี่จ๋าอยากฝากไว้ในตอนนี้ หวังว่าทุกคนที่กำลังเผชิญกับความคิดถึงที่พูดออกไปไม่ได้ จะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตามลำพัง และทุกครั้งที่คุณเลือกไม่กดส่ง คุณกำลังเลือกตัวเองค่ะ แชร์ไว้ในใจ podcast พี่จ๋า